สวัสดีครับ ผมแม็กจากคอนโดไทยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่รีเจนท์ฮอลล์บางซ่อนนะครับ ที่อาคาร C ชั้น 18 ขนาดห้อง 60 ตารางเมตรนะครับ พอเข้ามาในห้องแล้วนะครับผม ฝั่งซ้ายจะเป็นโซฟานะครับ แล้วก็จะมี โต๊ะกลางนะครับ ส่วนด้านบนฝั่งซ้ายก็จะมี แอร์หนึ่งตัวนะครับ ฝั่งตรงข้ามโต๊ะกลางตรงนี้จะมีทีวีแล้วก็ชั้นวางนะครับผม แล้วก็ต่อมาเรื่อยๆครับผมตรงเข้ามา จะพบกับโต๊ะทานข้าวครับผม ตรงมาอีกฝั่งนี้ครับผมจะเป็นระเบียงนะครับ ระเบียงครับมีกระจกบานเลื่อน เป็นวิวสระน้ำนะครับด้านล่าง แล้วก็ตรงนี้ที่ออกมาจากห้องนั่งเล่นเมื่อกี้นะครับ จะเป็นห้องน้ำครับผมก็จะมี โถสุขภัณฑ์นะครับ แล้วก็มีอ่างล้างหน้า มีฝักบัวครับผม ต่อมาตรงข้ามกับห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็น โซนครัวนะครับ ก็จะมีชั้น เก็บของครับ เก็บจานชามแก้วอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็มีซิงค์ไว้ล้างจานครับผม มีไมโครเวฟ มีตู้เย็นครับ แล้วก็ถัดมาอีกหน่อย ตรงนี้เป็นประตูเชื่อมกันครับผม ก็จะมีเครื่องซักผ้าหนึ่งตัว ครับ ต่อมาครับผมจะไปดูอีกห้องหนึ่งที่ทะลุต่อกัน อันนี้เป็นประตูเชื่อมไปอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็ห้องนี้จะมีจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝั่งซ้ายตรงนี้ครับ จะมีแอร์หนึ่งตัว แล้วก็ตรงข้ามแอร์ตรงนี้ จะเป็น เตียงขนาด 6 ฟุตครับผม แล้วก็ ปลายเตียงตรงนี้ก็จะมีชั้น มีตู้เสื้อผ้าครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เช่นกันครับ มีชั้นแบ่งชั้นไว้ใส่ของเรียบร้อยครับผม ตรงข้ามตู้จะเป็นห้องน้ำครับ มีโถสุขภัณฑ์ เรียบร้อย แล้วก็มีฝักบัว มีเครื่องทำน้ำอุ่นหนึ่งเครื่องครับผม ต่อมาตรงข้ามปลายเตียงอีกเช่นกันครับ ก็ จะเป็นประตูไปสู่ ระเบียงนะครับ อย่างที่เรียนไว้เมื่อกี้เป็น เครื่องซักผ้านะครับ ที่ทะลุไปอีกห้องหนึ่งได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นวิว สระน้ำครับผม ก็ ท่านใดสนใจ เพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูไว้ได้ที่เว็บไซต์คอนโดไทยนะครับ สวัสดีครับ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทางไลน์ @Condothai 2. โอนเงินค่าเปิดห้อง 300 บาท 3. นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ Live Tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ Line Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆ ที่ต้องการ หลังจากทำการ Live Tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ 081 7554 553 Line @Condothai Facebook @condothai.co.th.